สิ่งที่เราเห็นคุณค่าของเด็กพิเศษก็เพราะว่าเราเห็นคุณค่าของทุกอย่าง พอมองเห็นคุณค่าทุกอย่างแล้ว เอ้าแล้วทำไมชีวิตคนที่มันเป็นถึงชีวิตคนอะคนหนึ่งคนที่มีค่าเพียงแต่พิการไม่สมประกอบทำไมเราจะไม่ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย ครูชื่อนางจันแรมดวงเพชรบรรจุที่นี่ที่แรกแล้วก็อยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนก็คือใฝ่ฝันอยากเป็นคุณครูนั่นแหละค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆ ขึ้นมาวันแรกเลยก็ที่นี่ตอนนั้นยังเป็นปฏิทินดอยอ่ะจะมีเวลาหนึ่งเดือนแค่สิบวันเองได้กลับบ้านแล้วไม่มีไฟฟ้าโทรศัพท์ไม่มีกลับบ้านเองก็ไม่ได้เพราะทางมันลำบากใช้เวลา เจ็ดแปด ชั่วโมงเละเป็นโคลนหมดเลยก็เลยตัดสินใจฉันทนไม่ได้แล้วยี่สิบวันเพราะคิดถึงลูกที่สองเดือนอยู่ที่บ้าน ก็เลยเดินนะจากที่นี่ไปถึงกลางทาง ยี่สิบ กิโลแล้วก็ไปโบกรถเพื่อลงไปอมก๋อยอีกครึ่งทาง เดินอย่างนั้นรู้สึกสามครั้งอะค่ะ ปกติครูทำสี่บาทแต่วันนี้ทำสอง มาอยู่ที่นี่ก็ชอบที่นี่เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มีความพอเพียงแล้วก็มีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงที่งดงามก็หลงไหลตรงนั้นแล้วก็อยู่แล้วเราก็ชอบ แต่พอตอนหลังมาเราก็เจอปัญหาที่ว่ามีเด็กพิเศษพิการเยอะ เข้ามาก็เจอเด็กพิเศษพิการเลยแล้วก็ณวันนี้เราก็เจอปัญหาที่สองคือสังคมเปลี่ยนไป ป่าถูกทำลายเป็นป่าพืชเชิงเดี่ยวใช้สารเคมีมาก แล้วก็ชาวบ้านกับเด็กๆประสบกับปัญหาเกี่ยวกับสารพิษตกค้างในอาหารอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยแล้วก็เด็กสุขภาพไม่ดี สามคนนะคะในโรงเรียนนี้ที่เป็นทางด้านสติปัญญาแต่ยังไม่มีทะเบียน สิบเอ็ดแล้วยังไม่มีทะเบียนคนพิการเพราะคุณเพราะครอบครัวยากจนมากค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่มีคำว่าพิเศษคืออะไร รู้อย่างเดียวว่าพิการ คำว่าสถานศึกษาเรียนร่วมก็ยังไม่มี อบรมครูการศึกษาพิเศษก็ไม่มีไม่รู้จักแต่เรารู้อย่างเดียวว่าเขาพิเศษพิการเราต้องช่วยเหลือให้มาเรียนด้วยกันน่ะรู้อย่างเดียวว่าอยู่ที่บ้านไม่ดีแน่ต้องให้มาเรียนแล้วก็ทำยังไงช่วยเหลือเพราะไม่มีหน่วยงานไหนช่วยก็ไปขอ แพมเพิร์สผ้าอ้อมอะไรมาให้เขาใส่เอากางเกงบอมเยอะๆมาให้เขาใส่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อยๆพอเราศึกษาจากเด็กที่มันพิการร่างกายก่อนก็ตามมาเอ๊ะทำไมเด็กบางคนถึง สมองไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ ก็ไปเปิดในตำราไปดูไปศึกษาอ๋อบกพร่องการเรียนรู้ ก็ศึกษาสอนมาเองเรื่อยๆจนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะโรงเรียนเนี่ยถึงจะได้เริ่มมีคำว่าการศึกษาพิเศษเข้ามาไปอบรมแล้วก็ขอเป็นโรงเรียนแกนนำ แกนนำเด็กพิเศษเราก็ได้เป็นโรงเรียนแกนนำแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราทำได้ดีแล้วคือว่าเอาเด็กพิเศษบกพร่องการเรียนรู้เนี่ยไปแข่งทักษะทางวิชาการประดิษฐ์ม้าฟางข้าวได้รางวัลชนะเลิศของประเทศ ทีนี้เราก็ได้ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเข้ามาก็เริ่มชัดเจนเจนครูก็ไปสอนเสริมไปฝึกการเป็นครูผู้ดูแลเด็กพิเศษ ก็จะคุยภาษาเมืองถ้านักเรียนมาก็จะหยุด เออ เมื่อก่อนเขามองข้ามนะคนพิการไม่มีค่าก็ต้องถูกกักตัวอยู่ในบ้านพ่อแม่ก็ไปทำงานอย่างมณีล่ะเนี่ยเราให้เขามีอาชีพในโรงเรียนนะเด็กมันได้พัฒนาการดีกว่าอยู่ที่บ้านเราต้องฝึกให้เด็กที่พิการเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนในโรงเรียนจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เด็กของเราทำได้ คนหนึ่งคนที่มีค่าเพียงแต่พิการไม่สมประกอบทำไมเราจะไม่ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเรายื่นไปช่วยเขาไม่ไหวเพราะเราไม่มีอะไรอ่ะ เราอยู่บนดอยแล้วก็เป็นคนแก่คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีอะไรมีแต่ความรู้อยู่ในสมองถ่ายทอดออกมาเขารับบ้างไม่รับบ้าง แต่เราต้องไปชวนให้คนอื่นมาหยิบยื่นมือไปด้วยอ่ะ แค่ฟังคำถามก็อยากร้องไห้แล้วเนี่ย ตัวเองถามตัวเองอย่างนี้มาตลอดเลย คำสุดท้ายก่อนตายคืออยากเจอลูกศิษย์เราเนี่ยอยากเจอทุกคนในชุมชนที่เป็น ที่แทนเราได้เนี่ยบอกว่าช่วยกันดูแล คนพิการที่นี่ต่อไป ให้เสมือนครูยังอยู่ที่นี่ ให้เข้มแข็งอย่างนี้ค่ะ เรามีสิ่งหนึ่งที่เรา สามารถทำได้นั่นก็คือทรัพยากรทั้งหมดที่อยู่ในชุมชนนี้ แรงกายแรงใจของทุกคนในชุมชนนี้ก็คือจะช่วยกันก็ฝากบอกคนข้างล่างด้วยว่าที่เคยเป็นห่วงครูจันแรมนั้น ก็คือขอบคุณมาก